ไม่ค่ะวังยี่หว่าเปล่าคะเนี่ยค่ะอืม
โอเคน้ำมาแล้วครับพี่เอ
น้องวิงโก้ขอบคุณนะคะโอ้ยน้ำมาแล้ว
นี่ collagen มาแล้ว
นี่ค่ะน้องโดนกินเลยน้องโดนอ่ะ
ได้ครับพี่เอ
อืมค่ะ อืมมามาโดนโดนโดน
ได้อ่ะโอเคครับพี่
อืม
คนละแก้ว
อ่ะโดนมาคนละแก้วอ่ะโดนเข้ามาใกล้ๆน้องกล้องด้วยอืมนี่ค่ะน้องโดนเนี่ยค่ะ
อ่ะคนละแก้วคนละแก้ว ได้ครับ
ผิวดีขนาดนี้โดนบอกทุกคนนี่ว่ากินวันละกี่แก้ว
ใช่นี่ก็กินก็สามซองแล้วครับพี่เอก็ตื่นมาก็กินเลยเพราะว่าช่วงเวลาของการที่เราตื่นเช้านะครับก่อนอาหารจะเป็นช่วงเวลาที่เราดูดดูดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับพี่เอดูดซึมดีที่สุดใช่จะเป็นช่วงนั้นเลยใช่ครับ
ดูดซึมดีที่สุดช่วงตอนเช้าใช่ป่ะคะช่วงท้องว่างไอ้เนี้ยโดนก็กินไปนะคะ
ถูกครับพี่เอ ถูกต้องครับ
ได้ยังไงต่อเล่าให้ทางบ้านฟังนะคะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเด็กที่บ้าน
น้องโดนรู้สึกไงบ้างคะตอนทานหลังจาก
อืม
อืม
ทานไปแล้ว
ก็แน่นอนครับพี่เออย่างที่เรารู้สึกได้ชัดเลยก็จะสดชื่น fresh นะครับผมซึ่งโดนัทไปนั่งอ่านมาแบบว่าหลังกล่องอะครับเขาบอกว่ามันสดชื่นไปถึงข้างในเลยครับพี่เอถึงระดับเซลล์เลยใช่
ใช่มันเข้าไปสู่ ดี เอ็น เอคะ
ถูกต้องครับพี่เอ
คือแบบว่าพี่เอว่าแบบมัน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 ดูดซึมได้ดีมากอะพี่เอรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอะรู้สึกว่าเออแบบเหมือนสุขมีความสุขอะแข็งแรงแล้วกระดูกกระเดี่ยวไอ้เดี๋ยว
ครับ ใช่ครับพี่เอ ยิ่งถ้าทานสูตรพี่เอนะครับที่ใส่กับน้ำแข็งก็บอกว่าคูณสองไปเลยครับพี่เอใช่อร่อยครับ
จริงเหรออร่อยคูณสอง
เหมือนค็อกเทลมาก
เออเหมือนค็อกเทลอะไม่เหมือนกินคอลลาเจนนะคะไม่คาวเลย
ถูกต้องครับ
คุณพัชรีบอกว่าเปิดบินเป็นเปิดบินกับพี่เอไปพันกล่องแล้ว เตรียมตัวไปเที่ยว
ว้าย
อืม
กับพี่เอค่ะ
อ๋อเหรอเปิดวันนี้เหรอ
เปิดบินแล้วเตรียมตัวไปเที่ยวกับพี่เอ
โอ
อ๋ออ๋อข้อบพระคุณมาก
เขาเปิดบินเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเปิดไปแล้วไม่ได้แบบอยู่ในไลน์
ใช่เขาเปิดไปแล้ว
ซื้อในไลน์ด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยว ซื้อในไลน์ด้วยนะคะซื้อในไลน์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะโอ้ยตายแล้วเอ็นดูอ่ะเอ็นดูมากๆเลยอร่อย
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันอ่ะเล่าให้ฟังนี่โดนอร่อยไหม
อร่อยมากครับพี่สดสดชื่นนะครับพี่ใช่
ค่ะนี่อ่ะดูหน้าโดนดูหน้าโดนสีชมพูเลยอ่ะอ่ะโดนเปิดหน้าผากเลยเปิดหน้าผากให้ทางบ้าน
หน้าใสมากหน้าใสสุด
นี่ครับ
เห็นเลยค่ะนี่ค่ะพี่เอเด็กในสังกัดนะคะที่อยู่ที่บ้านพี่เอนะคะทานเมื่อก่อนโดนนะแบบ
ๆผลลัพธ์นะคะ
ก็
ว่าตอนมาแรกๆสูงร้อยเท่าไหร่นะ
ก็ สูงร้อยหกสิบกว่าครับ